ความเดิมตอนที่แล้ว พระเอกของเราได้รับเชิญให้เข้าร่วมกลุ่มพันธมิตรแห่งปี ซึ่งเป็นพันธมิตรอันดับหนึ่งของนิกายมังกรฟ้า แต่พระเอกเขาก็ไม่ได้สนใจแต่อย่างใดจึงได้ปฏิเสธไป หลังจากนั้นเทศกาลล่าโอสถทิพย์ก็ได้เริ่มต้นขึ้น พระเอกสามารถล่าหญ้าทิพย์พสุธาได้ ซึ่งเป็นพืชชั้นต่ำที่อยู่บริเวณหุบเขาชั้นนอก จากนั้นได้เข้าไปล่าที่ชั้นกลาง ซึ่งมีหญ้าทิพย์นภาอยู่ แต่พระเอกก็ไม่สามารถทำอะไรได้อีกเลย ในขณะที่กำลังนั่งพักอยู่นั้น ได้เผชิญหน้ากับสมาชิกในพันธมิตรฉูนำทีมโดยฉูเย่บทสนทนาแห่งการดูหมิ่นพระเอกก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง แต่พระเอกก็ไม่สนใจและได้ขับไล่ออกไป จากนั้นไม่นานก็ได้ยินเสียงร้องของฉูเย่ร้องให้ช่วย และแล้วเรื่องราวต่อไปจะเป็นอย่างไร พระเอกจะไปช่วยฉูเย่ได้หรือไม่ โปรดรับชมต่อได้เลยครับ ปล่อยข้านะ โอ้ยข้าบอกให้ปล่อย ฉูเย่ถูกคนจากพันธมิตรกระบี่จับตัวไว้ ด้วยความแข็งแกร่งแล้ว นางและพวกไม่สามารถสู้สองคนนี้ได้ ศิษย์น้อง เจ้าจะกลัวข้าไปทำไม พวกข้าแค่อยากจะคุยกับเจ้าก็เท่านั้น ฮึ่มฮึ่มงดงามยิ่งนัก ข้าละชอบจริงๆแบบนี้ ปล่อยข้านะ พวกเราอยู่นิกายเดียวกันแท้ๆ ทำไมถึงทำกับข้าแบบนี้ นี่ถ้าท่านผู้อาวุโสรู้เข้าแล้วก็ พวกเจ้าจะต้องถูกลงโทษแน่ๆ อ่ะ โอ้ย พวกเจ้าทำมากเกินไปแล้วนะ ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้เลย พวกท่านโปรดเห็นแก่หน้าตระกูลชูของพวกเรา ปล่อยนางไปเถอะ ไม่อย่างนั้น อ่า ทิพยุทธห่วงที่ห้า ได้โปรดปล่อยคุณหนูของพวกเราไปเถอะ ถ้าไม่อยากตายก็รีบไสหัวไปซะ เมื่อคนในตระกูลชูถูกข่มขู่ พวกมันเกิดความกลัวขึ้นมา พวกมันบางคนถึงกับวิ่งหนีไปในทันที แม้ว่าชูเซ่จะมีฐานะเป็นนายของพวกมัน และพวกมันจะรู้สึกภักดีต่อตระกูลชูขนาดไหน แต่ตัวเลือกที่ปรากฏขึ้นในความคิดของพวกมันล้วนเรียบง่าย นั่นคือจะต้องเอาชีวิตของตัวเองให้รอดก่อน อ่า ข้ายังไม่อยากตาย โอ้โห วิ่งหนีเป็นหมาเลยว่ะ เอาละคราวนี้ก็ไม่มีใครกล้ามาขัดจังหวะพวกเราแล้ว โอ้ย ใครกัน ออกมานะ ในนิกายมังกรฟ้า นางไร้ซึ่งอิทธิพลและอำนาจ โดยเฉพาะกับเหล่าคนที่นางไม่อาจขัดขืนพวกเขาได้ นางได้แต่คิดว่าคราวนี้ นางคงต้องมีมนทินติดตัวแน่ นางจะอดทนมีชีวิตต่อไปได้หรือไม่ ในยามที่ความหวังของฉูเย่กำลังจะหมดลง ก็ได้มีเงาดำกระโจนออกมาจากป่าราวกับอสูรกาย ย่า บังอาจมากนะพวกเจ้า เก่งจริงก็เข้ามา ฮะ คิดไม่ถึงเลยว่าคนที่ข้าไว้ใจจะทอดทิ้งข้า แต่คนที่ยืนอยู่หน้าข้าโดยไม่สนใจกับอันตรายที่จะเกิดขึ้นคือเขา เป็นเจ้าเอง เจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม เจ้าเป็นใครถึงได้กล้าขัดขวางพวกข้า พวกเจ้าไม่ต้องรู้จักชื่อข้าหรอก แต่พวกเจ้าจงเรียกข้าว่าความยุติธรรมก็แล้วกัน ย่า อ่าชูเกาเห็นเป็นโอกาสดี มันจึงใช้ความกล้าเข้าไปช่วยชูเว่ออกมา ชูเกา พวกมันแข็งแกร่งกว่าพวกเรามาก ดังนั้นพวกเรารีบหนีกันไปก่อนเถอะ แต่ว่าชูเฟิง เขาจะต้องอยู่ต่อสู้คนเดียว ชูเฟิงไม่ได้อ่อนแอถึงขนาดที่จะปกป้องตัวเองไม่ได้หรอกนะ พวกเรารีบไปกันก่อนเถอะ มาชะมัด <coughs> จะจับมันเอาไว้ เอ๊ะเจ้านี่ยังเด็กอยู่เลยไม่ใช่เหรือ พวกเจ้าไม่รู้สึกละอายใจบ้างหรือ ที่มารังแกเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆน่ะ ไอ้เจ้าบ้านี่ แกบังอาจมาขวางโอกาสทองของพวกข้า วันนี้เจ้าไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้ว เมื่อเห็นว่าสาวงามได้หลุดออกจากมือของพวกมันไปแล้ว พวกมันก็รู้สึกเหมือนถูกเผาด้วยไฟแห่งความโกรธ ครานี้ปลายกระบี่ของพวกมันมีเป้าหมายไปที่จุดสำคัญบนร่างกายของฉูเฟิง พวกมันต้องการชีวิตของฉูเฟิง มาดูกันว่าเจ้าจะแข็งแกร่งแค่ไหน ตายซะ หายไป ชูเฟิงกระโดดขึ้นไปกลางอากาศประดุจสายฟ้า เพื่อลอดพ้นจากวงล้อมของพวกพันธมิตรกระบี่ ใบหน้าของมันแขวนไว้ด้วยรอยยิ้ม และวาจาพูดเหน็บแนม จากนั้นก็หายเข้าไปในป่า เจ้าบ้านั่นคิดว่าจะหนีจากพวกเราไปได้ง่ายๆหรือ